สวัสดีครับพบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ คลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจากการถ่ายขบวนรถจักรไอน้ำนะฮะเป็นคลิปต่อเนื่องกันเลย ถ่ายเสร็จก็กลับมาที่สถานีรถไฟตามกันเลยครับ
รถเปล่าจะวิ่งผ่านแล้วมาระวังอันตรายจากรถเปล่าจะวิ่งผ่านนะครับ
เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีครับ ขบวนเจ็ดกำลังจะออกแล้วก็ขบวนรถเปล่าก็กำลังจะเข้ามา ส่วนรถจักรไอน้ำนั้นเพิ่งออกไปนะครับออกไปแล้ว รถเปล่านะครับรถพ่วงเปล่า นำโดยฮิตาชิลากตู้ ซี เอ็น อาร์ ครับชานชาลาที่สาม ออกมาพร้อมกับขบวนเจ็ดครับเจ็ดก็กำลังพุ่งออกมาเลย เอ้ยให้มันทันกันหน่อย เฮ้ย อ๋อไม่ทันนะอ้าวเฮ้ย อ้าวเหมือนชะลอเหมือนชะลอ ชะลอรอกันหน่อย โย่ มาคู่กันเลยโย่เย่ว่าแซบสองห้าสองห้าครับโอ้โห ขบวนเจ็ดนะครับ สองห้าสองเก้าตู้ที่สองสองห้าสองสามตู้ที่สาม แล้วฮิตาชิค่อยตามหลังไปครับ ภาพสวยเลยวันนี้ สามมิถุนายน นี่ก็เป็นรถเปล่าเซียนาครับ จอดรอเข้าย่านพหลเก็บเข้าโรงงาน ดูแลบำรุงรักษาความสะอาดแล้วก็นำมาให้บริการต่อไป ขบวนนี้เป็นรถขบวนสิบนะครับ เชียงใหม่กรุงเทพเข้าไปเมื่อเช้า ส่งผู้โดยสารแล้วก็ลากกลับมาครับตอนเก้าโมง ตู้สุดท้ายครับ วันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยนะครับ ตามถ่ายรถจักรไอน้ำตามถ่าย ทุกรถที่เจอแล้วก็ขึ้นรถผิดเวลาตื่นสายฝนตกมา ครบรถครับครบรถ วันนี้ก็เจอกันที่ชุมทางบางซื่อสถานีบางซื่อนะ วิ่งกันขี้หูขี้ตาแตกเลย ตื่นเช้ามาก็ฝนตกจะนั่งรถไปหัวลำโพงรถก็เข้าช้า กลัวไม่ทันก็ลงสามเสนก่อนแล้วก็จ้างมอเตอร์ไซค์วิ่งกลับมาอีก เออสนุกดีนะเป็น อีกโมเมนต์หนึ่งนะครับ อันนี้ต้องบันทึกไว้ของผมเลย ส่วนใครสนุกกับผมก็คอมเมนต์กัน วันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย จบการรายงานขบวนพิเศษ ที่ตรงนี้นะ รวมทุกอย่างเลย ทั้งรถจักรไอน้ำแล้วก็ตรงนี้ด้วย วันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย ขอขอบคุณทุกคนครับที่รับชม รับฟังและก็ติดตาม สวัสดีครับ ยังไม่จบนะครับ เมื่อกี้กราบสวัสดีไปแล้ว ตอนนี้มีรถเปล่าวิ่งมาอีกแล้วครับ ยังไม่จบนะฮะยังไม่จบ ยัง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 ยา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 ยังยังยัง จี อี เอ ทำขบวนรถเปล่า จี อี เอ สี่ห้าสามสามครับ ผ่านไปแล้วครับ เดี๋ยวรออีก
โปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับชาน
เก้าโมงสิบเก้านาทีนะครับ ยังไม่กลับ ยังยังไม่จบ ด่วนดำเข้ามาแล้วครับ หอบนะครับวิ่ง เฮ้ย ด่วนดำแม่น้ำบึงพระ สี่สี่หนึ่งสี่ครับอัลสตอม วิ่งผ่านสถานีบางซื่อแล้วก็ไปสับเปลี่ยนหัวรถจักร หน้าโรงรถจักรบางซื่อ โอ้ วิ่งไปกับวิ่งมานะครับหอบ ต้องออกกำลังกายแล้วล่ะ โอ้ ตู้บทคนะครับ เราจะเห็นที่ตัวรถเขียนว่าบทค เนี่ยบรรทุกน้ำมันข้นนะครับ คอควายไม่เอกนอหนูคือคำว่าข้นสมัยก่อน ก็เลยใช้คำนี้ ส่วนคำว่าบทคนั้นไปใช้กับรถโบกี้เทข้างแทน หอบ วิ่งเข้าชานชาลาที่สามนะครับ รางที่สามแล้วก็ไปสับเปลี่ยนหัวรถจักร เราจะไปรอที่หน้า โรงรถจักรดีเซลบางซื่อกันไหม ไปไม่ไปดี ความจุน้ำมันดิบ สามหมื่นห้าร้อย ลิตร เขียนไว้ข้างตัวรถนะครับ ตู้สุดท้ายแล้ว พร้อมบพหห้าศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง รถโบกี้สัมภาระมีเครื่องห้ามล้อ จอดที่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดักตอนออกกัน อ่าเราตามมาที่หน้าโรงรถจักรครับไม่เปลี่ยนหัวรถนะฮะรอบนี้ทุกทีจะมาเปลี่ยนหัวรถ อาสตอมสี่สี่หนึ่งสี่ ทำขบวนด่วนดำ โอ้โหมีคน กินข้าวกินของแล้วเอาขยะมาไว้ตามซอกรถนะฮะ แม่ไม่น่าทำเลย ต้องเป็นคนยังไงเนี่ย ที่นี่หน้าโรงรถจักรดีเซลบางซื่อครับ รถจักรจอด รอ รถสวนมานะครับ มี จี เอ เอ ขับสวนมา เก้านาฬิกายี่สิบแปดนาที วัน ศุกร์ที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอ้โห ลากแล้วครับ ด่วนดำมอมออกทำการครับ ทุกทีก็จะมาจอดสับเปลี่ยนหัวรถจักรที่บริเวณหน้าโรงรถจักรบางซื่อนะแต่ว่า รอบนี้ไม่เปลี่ยน หัวรถจักรนั้นก็ทำกำลังได้แรงมากนะฮะแล้วก็เร่งเครื่องไปแล้ว ตู้สุดท้ายนะครับ แล้วก็รถ จี อี เอ ที่ขับสวนมาก็เข้าโรงรถจักรแล้วครับ ส่วนด่วนดำนั้นก็ไปแล้วพ้นสายตาเราไปแล้ว นู่นแล้วฮะ เออน่าจะจบจริงๆแล้วนะครับคลิปนี้ <laughs> Take Photo ถ่ายไปเรื่อยขอบคุณทุกคนนะฮะ เดี๋ยวจะจบเดี๋ยวจะจบไม่จบสักทีแต่คลิปนี้น่าจะจบแล้วครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที
โปรดระมัดระวังอันตรายด้วยชานชาลาชานที่สามขบวนรถสินค้าวิ่งเข้าสู่สถานีโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับ
ไม่จบนะฮะเมื่อกี้บอกว่าจะจบที่ขบวนด่วนดำหน้าโรงรถจักรดีเซลบางซื่อกลับมาที่บางซื่ออีกแล้ว ได้ขบวนสินค้ามาอีกแล้วครับเข้าชานชาลาที่สาม เออเอาเข้าไปมันไม่จบหรอก รถไฟวิ่งทั้งวันนะถ้าแบตไม่หมด ก็ได้เจอกันเรื่อยๆแหละ รถสินค้ามาแล้วครับ
ชานชาลาชานที่สองอีกสักครู่จะเป็นขบวนรถเที่ยวล่อง
แล้วชานที่สองก็จะมีรถ
เป็นขบวนรถด่วนพิเศษ
ขบวนสี่สี่เข้ามา
ขบวนที่สี่สี่เดินทางรับส่งผู้โดยสารสถานีต้นทางสุราษฎร์ธานีปลายทางกรุงเทพจะนำขบวนเข้าเทียบในชานชาลาชานที่สองครับ
สุราษฎร์กรุงเทพนะครับ
ชานชาลาชานที่สองอีก
มาแล้วครับ
เป็นขบวนรถเที่ยวล่อง
รถ ดีเซลรางเดวูมาจากสุราษฎร์ธานี โอ้เสียงหวีด แล้วก็รถสินค้าผมจะถ่ายคันไหนก่อนนี่โอ้ยไม่ทันไม่ทัน สี่สี่หนึ่งแปดครับอาซอมสี่สี่หนึ่งแปด ตามขบวนสินค้าโอ้ ขบวนสี่สี่สองห้าสองเจ็ด คันแรกสองห้าสองเจ็ดคันที่สองสองหนึ่งสองแปด คันที่สามสองห้าสองศูนย์ ดีเซลรางปรับอากาศจากสุราษฎร์ธานีวิ่งสวนกับรถสินค้าครับ รถสินค้าโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหดูทางโน้นควันขโมง เร่งเครื่องกันเต็มที่เลย วุดวัดวุดวัดหน่อยนะก็ผ่านไปแล้ว ไปแล้วเย้ นี่มันไม่ยอมจบสักทีมันเป็นอย่างนี้แหละมาแต่ละขบวนเข้ามานี่ พรึบพรับเลย ขบวนสินค้าก็นานๆจะเจอทีหนึ่ง น่าจะจบจริงๆแล้วมั้งตอนนี้เก้าโมงสี่สิบเอ็ดนาที วันนี้ก็สวัสดีครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ
เก้านาฬิกาห้าสิบสองนาที วันที่สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขบวนสองศูนย์แปด
โปรดระมัดระวังอันตราย
นครสวรรค์กรุงเทพ มาแล้ว อาสตอมสี่สี่หนึ่งเก้า โอ้เย่ โอ้เย่โอ้โอ้เย่
โปรดระมัดระวังอันตรายและ
นครสวรรค์กรุงเทพ
ขบวนรถเข้าเที่ยวโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับ
เข้าจอดที่ชานชาลาสี่บางซื่อ แล้วชานชาลาหนึ่งก็จะมีรถสองหกหนึ่ง กรุงเทพหัวหินเข้ามา ขบวนสองหกหนึ่งมาแล้ว เข้าชานชาลาที่หนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ อาซ่อมสี่สี่เออสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์โอ้โหพูดผิด
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาชานที่หนึ่งและขณะนี้เป็นขบวนรถ ธรรมดาขบวนที่สองหก
รถธรรมดาสองหกหนึ่งกรุงเทพหัวหิน
ขบวนที่สองหกหนึ่งเดินทางรับส่งผู้โดยสารสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางหัวหิน มีตั๋วโดยสารขับขบวนรถเที่ยวนี้แล้วนำสิ่งของ
ขบวนสองหกหนึ่งยังจอดอยู่แล้วขบวนสองศูนย์หนึ่งก็เข้ามาแล้วนะฮะ กรุงเทพพิษณุโลก
ผู้โดยสารรอให้ขบวนรถหยุดนิ่งเป็นที่เรียบร้อยก่อน
เปลี่ยนหัวรถจักรที่นี่ด้วย
เดินหรือวิ่งตามขบวนรถครับ
สองขบวน ไปทางเหนือกับไปทางใต้ กรุงเทพหัวหินแล้วก็กรุงเทพพิษณุโลก
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อขบวนรถจอดเทียบ
ขบวนสองศูนย์หนึ่งเปลี่ยนหัวรถจักรนะครับ มาแล้วฮิตาชิสี่ห้าศูนย์สี่ทำขบวน ลากมาแล้วก็ลากออกแล้วก็เปลี่ยนหัวรถจักรครับ รอรถจักรเข้ามาสับเปลี่ยนนะครับ อาซ้อมสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ กำลังจะปล่อยตัวครับ รับเอกสารผ่านทางแล้วก็ ฟังเสียงหวีดกัน จอดรอ ส่วนสองศูนย์หนึ่งที่จอดอยู่ด้านข้างก็รอหัวรถจักรนะครับมา ทำขบวน ขบวนสองศูนย์หนึ่งพร้อมแล้วครับ เฮ้ยสองหกหนึ่งสิเออพูดผิดอีกแล้ว น่าดูลุงเขา เข็นรถขยะ อึ๊บแข็งแรงมากครับลุง
สารโปรดทราบชานชาลาชานที่หนึ่งณขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหก หกหนึ่ง
สองหกหนึ่ง
ส่งผู้โดยสารสถานีต้นทาง
กรุงเทพหัวหินพร้อมจะออกแล้วครับ
มีความประสงค์ที่จะโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้ยังไม่มีตั๋วซื้อตั๋วได้ที่ห้องจำหน่ายตั๋วครับ
ไม่ออกสักที
นำขบวนเข้าเทียบในชานชาลาชานที่สองครับ
หัวรถจักรที่จะมาสับเปลี่ยน
ผู้โดยสารโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยชานชาลาชานที่สองขบวนรถเข้าเทียบโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับ
ขบวน สองศูนย์หนึ่งนะฮะ เป็นจีอี เอ มองไกลๆนั้น สี่ห้าสี่ศูนย์นะครับใช่แล้วใช่แน่ๆ คิดว่าต้องใช่ใช่แน่ๆ จี อี เอ สี่ห้าสี่ศูนย์ ตามขบวนกรุงเทพพิษณุโลก แล้วขบวนที่กำลังจะเข้ามาคือขบวนแปดสี่ เมื่อแปดสี่เข้ามาขบวนสองหกหนึ่งถึงจะออกนะฮะ รอทางกันอยู่ ขบวนแปดสี่กำลังมาครับนั่นนะ ขบวนแปดสี่ ตรัง กรุงเทพ เข้ามาแล้ว
ที่ขอบชานชาลาชานที่สองมากเกินไประมัดระวังอันตรายจากรถเข้าเทียบด้วยครับ ยืนชิดที่ขอบชานชาลาชานที่สองระมัดระวังอันตรายจากรถเข้าเทียบด้วยครับ
ทำขบวนด้วย จี อี เอ มีเสียงนิดหน่อยครับโอ้โหดูควันมา สี่ห้าสี่สาม จี อี เอ สี่ห้าสี่สาม ทำขบวนตรังกรุงเทพ เสียงหวีดขบวนสองหกหนึ่งนั่นพร้อมแล้วครับ เพราะว่ารถ แปดสี่เข้ามาแล้ว ขบวน ก็พร้อมออก
ไปอยู่รถไฟที่ขบวนสิบเอ็ดสถานีบางเขนเป็นสถานีต่อไปนะครับ
และขบวนสองศูนย์หนึ่งกรุงเทพพิษณุโลกก็ออก โอ้โหสามขบวน ทางเข้าได้ออกพร้อมกันเลย เอาอันไหนก่อนดีอันไหนก่อนดี ว้าว คู่กันมาเลยครับคู่กันมาเลย ว้าวว้าวว้าวออกพร้อมกันเลยครับ สี่ห้าสี่ศูนย์ แล้วก็สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ โย่ อ่า จี เอ แซงไปก่อนครับ อ้าวอ้าวอ้าวเจ้าที่โบกธงแดง หยุด อ่าเบรก อัลสตัม สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ก็หยุดรอเหมือนกัน ออกไปแล้วออกไปแล้ว อัลสตอมสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ ทำขบวนสองหกหนึ่งกรุงเทพหัวหินออกไปแล้ว มาดูขบวนสองศูนย์หนึ่งต่อครับ ไฟเขียวแล้ว ดูคนโบกธงครับ แล้วก็มีขบวนดีเซลรางเข้ามาโอ้ ถ่ายไม่ทันนะวันนี้ ตู้แรกบนทหนึ่งศูนย์สองเก้าของขบวนกรุงเทพพิษณุโลกตู้ที่สองบชสหนึ่งสามหนึ่งสอง ตู้ต่อมาบชสหนึ่งหนึ่งห้าสามบชสหนึ่งศูนย์แปดเก้าบชสหนึ่งสองสี่เก้าบชสหนึ่งหนึ่งสามสอง กรุงเทพพิษณุโลกบชสหนึ่งสามศูนย์แปดบชสหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์และตู้สุดท้ายบชสหนึ่งหนึ่งเก้าสองครับ
ผู้โดยสารโปรดระมัดระวังอันตรายขบวนรถ
จบกันไปสำหรับคลิปนี้นะฮะ
ในชานชาลาชานที่สอง
เป็นขบวน
เคลื่อนขบวนออกด้วยครับชานชาลาชานที่สอง
ท้ายๆ ของวันนะครับ สิบโมงแล้ว
ไปแล้วครับ
ขบวนสุดท้ายกรุงเทพอุบลราชธานีขบวนนี้ครับ เจ็ดหนึ่ง ตอนนี้นั่งอยู่ร้านกาแฟ เหนื่อยมาก สิบโมงยี่สิบเก้านาที วันนี้ก็กราบลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ